แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 31 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 4 เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มี ทรงกลมนะคะ รูปใหญ่ รูปเล็กนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป ก็จะเป็นใหญ่เล็กสลับกันไปนะคะ ใหญ่เล็ก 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 ชุดต่อไปเป็นเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ ชุดที่ตรงกับแบบรูปที่กำหนดให้ก็คือ ชุดที่ 1 ค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าชุดที่ 1 ได้เลยค่ะ ข้อ 5 เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีขนาดเล็กและก็ใหญ่นะคะ เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป เล็กเล็กใหญ่ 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 แต่ในโจทย์กำหนดเป็นเล็กกับใหญ่นะคะ เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ เพราะฉะนั้นแบบรูปชุดที่ตรงกับโจทย์กำหนดก็คือ ชุดที่ 2 ค่ะ ใส่เครื่องหมายถูก หน้าแบบรูปชุดที่ 2 ได้เลยค่ะ ข้อ 6 วงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ โต๊ะตัว เตี้ย สูง เตี้ย สูง เตี้ย สูงนะคะ ก็จะเป็นแบบรูป ต่อไป ก็จะเป็นสูงสูงต่ำ สูงสูงต่ำ สูงสูงต่ำนะคะ จะมี 3 ชุด ต่อไปก็จะเป็นใหญ่เล็ก ใหญ่เล็ก ใหญ่เล็กนะคะ เป็นแบบรูปในข้อที่ 6 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง